ค่ะ
ปีนี้ ยี่สิบเก้า ปีวัสันต์มียังไงบ้างคะก็
ยี่สิบเก้า ปีวัสันค่ะ ก็ยินดีด้วยมากๆ เพราะว่า ยี่สิบเก้า ปีเนี่ย เกิดมาสองขวบเนี่ย ก็เจอวัสันละ
อ่ะ
เออ ซึ่งเรารู้สึกว่าอยากให้วัสันอยู่กับเราไปนานๆ เพราะว่าก็เป็นอะไรที่ทำให้เราแบบได้ดูแลสุขภาพ มีแต่ของดีๆอยู่ในวัสันนะคะค่ะก็อยากให้มากันเยอะๆ
ขยับขยับ
ครับ
อ่ะไม่เป็นไรอ่ะเขาเลิกอวยพรไปแล้วอะไรแล้ว
ค่ะ
มาถึงเรานิดนึงเนาะ หลายคนโฟกัสเรื่องหัวใจอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นข่าวอยู่พี่ท็อปเป็นไงคะตอบเลย
อืม ค่ะ ตอบเลยเหมือนที่เขาบอกเลย
เพื่อน
พี่หนูหนูรู้จักเขาแค่ เวลาตอบเราจะตอบเป็นวงเพื่อนกันใช่ปะอันนี้แบบไม่แอ๊บคือเป็นแบบนั้นจริงๆ
อ่า
แล้วก้อยก็ไม่เคยเจอพี่ท็อปนอกรอบ เคยเจอกันแค่ในรายการ
เออ
แค่นั้นเลยค่ะ
หลายคนไปโฟกัสว่าแก๊งเพื่อนๆมันเหมือนชงให้
ใช่ใช่
เออ
คือ ใช่เพื่อนชงอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่อยู่ตรงนั้นน่ะ หนูก็ไม่รู้จะทำหน้าไง เพราะว่ามันชงเข้มมาก
ก็คือตาสว่างเลย
เออ
ใช่แล้วก้อยก็เลยแบบ ก็ก็อยู่ตรงนั้นมันก็เลยรู้สึกว่าก็เป็นมวลที่แบบเพื่อนเพื่อนเฮฮากันเราก็เฮฮาแต่ถามว่าก้อยกับพี่ท็อปเคยแบบ รู้จักกันส่วนตัวไหมเคยเจอกันนอกรอบไหมไม่เคยเลยค่ะ ใช่ค่ะ
หลายคนไปเออ
หรือเพราะว่าเคมีเคใจมันได้หรือเปล่าคนก็เลย
หลายคนบอกเคมีมัน
เออ
แบบเชียร์
ได้อ่ะ
มันมีแรงดึงดูดไง
แบบคู่เราเออมันได้นะ
หนูจะตอบยังไงดีหนูก็บอก หนูก็ว่าเคมีก็เลิศเหรอมันก็อาจจะไม่ใช่
เออ
คือหนูก็ไม่แน่ใจหนูก็คิดว่าคงอาจจะเป็นทรงมั้งคะหนูอาจจะเป็นผู้หญิงที่ดูแมนๆหน่อย
อืม
แล้วพี่เขาก็อาจจะแบบ อาจจะเป็นเพราะหนูเคยพูดมั้งว่าสไตล์ที่หนูชอบเป็นไปในทิศทางนั้นอะไรอย่างเงี้ยคนก็เลยอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยก็อาจจะดูเหมาะกันดีประมาณนั้น
อ่า แต่เวลาแฟนๆเพื่อนๆแซวอย่างเงี้ยออกรายการก้อยจะเขินมากเสียอาการไปเลย
พี่พี่ลองมาเป็นหนู
โอ๊ยไม่ต้องแค่ดูก็เขินแล้วไม่ต้องเป็น
คือคือหนูรู้สึกว่าหนึ่งก้อยกับพี่ทอปอะไม่ได้สนิทกันด้วย
อ่า
แล้วชงเข้มเบอร์นั้นนะหนูก็ จะทำตัวยังไงหนูก็ไม่แน่ใจว่าจะทำตัวยังไง แล้วก็จริง ๆ หนูเห็นอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าใครแซวจริงๆหนูเป็นคนขี้เขินอยู่แล้ว
เออเออ
แล้วแล้วโอกาสโอกาสมันเป็นไปได้ไหมมันจะมีความเป็นไปได้กี่เปอร์เซ็นต์
ใช่ หนูรู้จักเขาน้อยมากหนูยังไม่รู้เลย
อ่า
คือ ก็ตอบไม่ได้ก็ต้องเป็นเรื่องเอาแบบไม่ไม่รู้เลยจริง
ถ้าเขาเดินหน้าจีบแบบว่าลุกเรา
เออ
เออ
เราโอเคไหมเราติดไหม
ๆเขา
สานต่อไหมคะ
ก็ลุยเลยอ่ะ
เขาไม่ได้ทำนะสิเราก็ไม่รู้
ถ้าพูดตรงนี้ออกไปถ้าแบบว่าออก
อ่า
ค่ะ
บอกไปอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราลุกเขาลุกขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเดิน
ตั้งมือรับยังไงตั้งรับยังไง
เออเราเราติดไหมอะไรไหม
หนูไม่ได้ตั้งรับอะไรเลยแต่ว่า
เออ
<clears throat> ก็ยังไงดี <laughs> หนูว่าเพื่อนหนูเอางี้ดีกว่า
แต่เพื่อนตั้งรับให้แล้ว
คือทั้งสองฝ่ายอ่ะ เพื่อนทั้งสองกลุ่มอ่ะมันมันโคกันเยอะเขาก็เชียร์อะไรเงี้ย แต่ว่า จะรู้จักกันหนูว่ามันใช้เวลา แล้วก็อย่างที่หนูบอกว่าถ้าหนูจะมีแฟนหนูไม่อยาก ไม่อยากรีบ เพราะฉะนั้นก็ไม่รู้เลย เป็นไปตามธรรมชาติ
ก็ยืนยันว่ายังไม่ได้มีอะไรเนาะ
ไม่มีอะไรแล้วก็รู้จักเท่าที่ทุกคนรู้จักในรายการเลยค่ะ
อ่าก็ยังไม่ได้มีไดลงไดเรกคุยกันอะไรยังไงเนาะ
ใช่ ไม่ไม่ค่ะคือเอางี้หนูกับพี่เขาอะเคยเล่นหนังด้วยกันใช่ไหมมีคุยกันบ้างแต่ถ้าถามว่าแบบอะไรที่มันเป็นแบบส่วนตัวหรือไปในทิศทางชู้สาวไม่มีเลยค่ะ
อ่า อ่าอ่า
มันจะมีทริปวัดใจไปเดินป่าอะไรเงี้ย
ใช่ใช่
เออที่พี่ว่า
อ่าใช่ใช่ใช่
เอออันเนี้ยอันเนี้ยมัน
เราจะ มันจะไป
เออ
จะทำให้แบบว่า
ไหม
จะยังไง
เพื่อ ไม่เผื่อแบบมันจะมีแบบ
ชงอันนี้
หลงปงหลงป่า
ชงเออเออทริปวัดใจเนี่ย
ไปกันตั้งเจ็ดคนเนาะไม่หลงหรอก
เออ
มีเป็นสิบคนเลย
แต่ทุกคนจะวัดทุกคนจะโฟกัสคู่เรา หรือเปล่า
คือเพิ่งเจอเฟยไปเมื่อวานแล้วเพื่อนก็บอกว่าแบบกลัว กลัวอึดอัด
เออ
กลัวเจือนเหมือนกันก็เลยพูดไปแค่ว่าจริงๆแล้วอะ เป็นเพื่อนกันคือถ้าเป็นเป็นเพื่อนกันไปแล้วมันชิลมันก็คงเป็นอะไรที่ง่ายที่สุดแล้วการไปเดินป่าเราคงไม่ได้ไปโฟกัสแบบฉันเดินป่าไปฉันจะมีความรักพี่มันงง
มันพิสูจน์ความเนี่ยความอะไรอดทนความยาก
อดทน
เออ
ลำบากไงมันต้องฝ่าฟัน
ความทรหดอะไรอย่าง
เผื่อเราเดินไปแล้วเรา
ไง
เงี้ย
ล้มอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เอาเหรอเราต้องมีซีนแบบนั้นเหรอ
เออแล้วเขาก็แบบเอออะไรอย่างเงี้ย
รอเอางี้ดีกว่ารอดูแต่โดยส่วนตัวก็คิดว่ามันก็ไปมันเป็นการเดินป่ามันน่าจะเป็นอะไรที่สร้างเพื่อนสร้างความสัมพันธ์กันคิดว่ายังไงก็ตามคงได้รู้จักกันมากขึ้นในฐานะเพื่อนแน่นอน
เออ แล้วจริงไงแฟนๆอยากสิงร่างก้อยมากที่สุดในโลก
ใครนะคะ
อยากสิงร่างก้อยมากที่สุดในโลก
ชาวเน็ตอยากสิงร่างค่อย
เออ เออ
ไปสิงร่างเฟยร่างการร่างอะไรไป
เออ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 
ใช่ค่ะก็ตามนั้นแหละเดี๋ยวรอดูค่อยก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไง
ขอขออนุญาตเรื่องนิกกี้
อ๋อค่ะ
เขาแซวกันแบบว่าเหมือนเล่นนอกบทนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
เออมีกอดมีอะไร
อ๋อ ตามสไตล์เขาอยู่แล้วคือหกฉากอ่ะ มันเป็นกึ่ง improvise อยู่แล้วเพราะมันเป็นตลกเนอะแล้วก็แค่รู้สึกว่า moment นั้นพี่นิกกี้เขาเขารู้สึกว่าอันนี้ฮาแน่คนในกองสนุกแน่แค่นั้นเลยค่ะเราก้อยว่าก้อยกับพี่นิกกี้ก็เป็นเพื่อนกันแล้วก็สนิทกันมากพอก้อย chill
ถ้าถ้าเขาโดนสดมาบางทีก็คือตั้งรับไม่ทันอะไรอย่างงี้ปะ
บางทีก็มีแบบ มาทางไหนวะตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอเล่นเสร็จก็ไม่มีอะไรค่ะก็ปกติเพื่อนกัน
เพราะว่าฉากนั้นนานเหมือนกันนะ
นานเหรอ
นานหมายถึงว่าแบบว่าอยากให้อยู่นานๆอะไรเงี้ย
มวล moment ตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ย
วัน moment อะไร
อ๋อ ไม่นะตอนนั้นถ่ายก็คือแบบ แค่ว่าเราอะคิดไม่ออกว่าเขาจะมาทางไหนคือเขาเป็นสายแบบชอบเล่นมุกเซอร์ไพรส์อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอเล่นมาแล้วเราก็รู้สึกว่าเราก็ไม่ได้เราก็ chill อะไม่ได้ซีเรียสอะไรค่ะแค่นั้นเอง
จบเนาะ
chill chill ก้อยก็
สองเรื่องจบเนาะ
เออ
ไม่มีอะไรเลยใช่โสด
เออก็ยังโสดเหมือนเดิม
โสดเหมือนเดิมแม่
ร้อยเปอร์เซ็นต์
แม่หนูอยู่ที่บ้านถามตลอดว่า ใครคือแฟนของเธอ
เออ
แม่ไม่มีค่ะเหมือนเดิม
เออโสดร้อยเปอร์เซ็นต์
โสดค่ะร้อยเปอร์เซ็นต์
การันตี
การันตีค่ะ
ย้ำสเปคหนึ่งรอบค่ะก้อยอีกหนึ่งรอบเลยอีกหนึ่งรอบยังไง
เธอมาอยู่ใกล้ๆกับฉันเลยมา
<laughs> อ่ะอีกหนึ่งรอบ
สเปคเหรอ
อ่า
ต้องคุยต้องรู้จัก ข้างนอกเนี่ยเป็นอะไรที่ สมัยเด็กๆอ่า
เออ
พอเราโตขึ้นเราก็ต้องรู้จักแล้วก็คุยกันรู้เรื่องเราสบายใจค่ะ
อ่าแค่นั้นพอ
ตอนนี้มีคนต่อแถวไหม เสียงใครอ่ะไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มี ไม่มีทุกคนไปฟังวอลร้องเพลงกันดีกว่าปะ
อ่า
<laughs> จ้ะ
ไอ้นะ
โอเคค่ะภาพ
โอเคขอบคุณค่ะพี่ขอบคุณ
พี่
ถ่ายภาพ
ค่ะ
ก้อยพี่ก้อยมองตรงก่อน
insert นะ
ได้เลยค่ะ
มองตรงอินเสิร์ตก่อน
ได้
ก้อยนี้
ค่ะ
พี่ก้อยตรงนี้นะ
ได้เลย
เดี๋ยว mini heart
แล้วเดี๋ยวค่อยข้ามมาฝั่งนี้
mini heart หน่อย mini heart หน่อยนะ
ไออันนี้ฝั่ง
หนึ่งสอง โอเคค่ะ
เดี๋ยว วอร้อยเปอร์เซ็นต์ วอวอวอกับพี่แพทใช่ไหม ก้อยเสร็จแล้วมาฝั่งนี้ด้วย
จ้า ครับครับอาจ้า
นี่ยังไม่ได้เลยส่งให้
อ่ะทางนี้